ไปเชิญ ท่านองค์การ ตามด้วยท่านณัชนนท์ศรีก่อเกื้อนะครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานกับผมองค์การชัยบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากจังหวัดมุกดาหารครับท่านประธานขออนุญาตหารือท่านประธานและส่งเอกสารประกอบการหารือดังนี้ครับท่านประธานกับผมได้รับข้อร้องเรียนจากนางสาวพัสสิตาศรีโยหะเรืองโชค และชาวบ้านคำเขืองหมู่สามตำบลคำมะฮวนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารกรณีน้ำประปาหมู่บ้านไม่สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้นะครับน้ำประปาขุ่นเหลืองนะครับเดือดร้อนมากแต่ชาวบ้านต้องจ่ายค่าน้ำประปาทุกเดือนนะครับชาวบ้านต้องการให้รื้อระบบ กรองน้ำใหม่ นะครับและแก้ไขโดยเร่งด่วนด้วยนะครับเรื่องต่อไปได้รับข้อร้องเรียนจากนายผลแข็งแรงผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับชาวบ้านต้องการให้กรมทางหลวงได้สร้างเกาะกลางถนน นะครับทางยูเทิร์นไฟส่องสว่าง นะครับและรั้ว กันคอสะพาน บริเวณกมที่สิบสาม สิบสี่ถนนสายสองศูนย์สามสี่มุกดาหารดอนตาลนะครับจะข้ามถนนก็ลำบากอุบัติเหตุก็เกิดบ่อยนะครับ เร่งแก้ไขโดยเร่งด่วนด้วยนะครับได้รับข้อร้องเรียนจากนายทักษิณสุวรรณไตรผู้อำนวยการโรงเรียนสยามกลการ ที่สี่สังกัดสพทมุกดาหารนะครับขอให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนแบบสปสหนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า นะครับหลังคารั่วซึมฝ้าเพดานชำรุดนะครับเป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะหน้าฝนเดือดร้อนมากนะครับแก้ไขโดยเร่งด่วนด้วยนะครับได้รับข้อร้องทุกข์จากนายเข็มพรต่อซอน ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านขอนแก่นตำบลนาอุดมอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารชาวบ้านต้องการให้หน่วยงานทางราชการได้จัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างเมรุมาตรที่ใช้ในการประกอบสามัคกิจศพ ของวัดประจำหมู่บ้านนะครับเวลามีคนตายไม่มีที่เผาศพครับท่านประธานเดือดร้อนมากนะครับฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ ทั้งหมดนะครับที่ผมกล่าวมาล้วนเป็นข้อเท็จจริงทั้งสิ้นขอบพระคุณมากครับท่านประธาน
ขอบพระคุณครับ